หุ้นน่าสืบในสัปดาห์นี้เป็นหุ้นปิโตรเคมีที่เป็นหนึ่งในผู้ผลิตพลาสติก PET รายใหญ่ของโลก ราคาหุ้นกำลังส่งสัญญาณ เทิร์นอะราวด์ เป็นขาขึ้นรอบใหญ่ เราเราพูดถึงหุ้นบริษัทอินโดรามาเวนเจอร์จำกัดมหาชน หรือ IVL ซึ่งเราจะไปสืบพร้อมกันว่าสัญญาณ เทิร์นอะราวด์ ในรอบนี้จะเป็นขาขึ้นรอบใหญ่จนน่าเข้าไปลงทุนจริงหรือไม่ พบกับสืบสต็อก Sherlock หุ้น IVL เป็นหุ้นปิโตรเคมีที่มีรายได้มาจากการดำเนินงานใน สาม กลุ่มธุรกิจ โดยกลุ่มพลาสติก PET สร้างรายได้หลักด้วยสัดส่วนราว หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมด ซึ่งธุรกิจของ IVL กระจายอยู่ทั่วโลกมากกว่า สามสิบ ประเทศ ส่วนลูกค้าของ IVL ก็มีอยู่หลากหลายอุตสาหกรรมในหลายประเทศทั่วโลก โดยเฉพาะตลาดอเมริกาที่เป็นตลาดหลัก ลูกค้าหลายเจ้าเป็นบริษัทที่คนไทยรู้จักกันดี อย่างเช่น โคคาโคล่า เป๊ปซี่ พี แอนด์ จี เป็นต้น ราคาหุ้น IVL ส่งสัญญาณ เทิร์นอะราวด์ ชัดเจน ภายหลังลงไปแตะแนวรับที่ระดับ สิบหก บาท ก็ดีดฟื้นตัวแรง ซึ่งแนวรับนี้เป็นแนวรับสำคัญที่เคยไปแตะมาแล้ว สอง ครั้ง แล้วพลิกกลับมาเป็นขาขึ้นรอบใหญ่ได้ในท้ายที่สุด ทั้งนี้จะเห็นว่าการ เทิร์นอะราวด์ เป็นขาขึ้นรอบล่าสุด ราคาไปได้ไม่สุด เพราะโดนผลกระทบจากปัญหาสงครามรัสเซียยูเครนมากดดัน ด้านผลการดำเนินงานจะเห็นว่า IVL พลิกขาดทุนสุทธิในไตรมาสที่สองหนักเกือบ สองหมื่นสามพัน ล้านบาท แต่จริงๆแล้วเป็นผลขาดทุนจากการด้อยค่าสินทรัพย์ราว สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท จากการปิดโรงงานเพชร พี ที เอ ในเนเธอร์แลนด์ และโรงงานผลิตเอทิลีนออกไซด์และสารอนุพันธ์ในออสเตรเลีย และการปิดโรงงาน พี ที เอ ในแคนาดา ฉะนั้นหากไม่มีรายการนี้ในไตรมาสที่สอง IVL จะมีกำไรปกติราว สองพัน ล้านบาท คำถามก็คือสัญญาณ เทิร์นอะราวด์ ในรอบนี้จะเป็นขาขึ้นรอบใหญ่ดังเช่นที่เคยเกิดขึ้นในอดีตจนเป็นโอกาสเข้าลงทุนจริงหรือไม่ ซึ่งแนวโน้มพื้นฐานเป็นส่วนสำคัญที่จะตอบคำถามนี้ได้ เมื่อรวบรวมประมาณการกำไรและแนวโน้มพื้นฐานจากบทวิเคราะห์ ประเมินว่า IVL เริ่มฟื้นตัวได้จากฐานต่ำ คาดว่าในไตรมาสที่สามจะพลิกเป็นกำไรสุทธิได้ ขณะที่ไตรมาสที่สี่คาดว่ากำไรปกติคงตัว แม้จะเป็นช่วงโลซีซั่น แต่ยังคาดหวังผลบวกจากการลดต้นทุนและมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีน ส่วนระยะยาวมีแนวโน้มฟื้นตัวแบบค่อยเป็นค่อยไป จากส่วนต่างราคาผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ยังมีแนวโน้มทรงตัวอยู่ในระดับค่อนข้างต่ำ ฉะนั้นภาพการ turnaround จึงยังไม่ค่อยจะแข็งแกร่งมากนัก อีกทั้ง IVL เป็นหุ้นสินค้าโภคภัณฑ์ที่มักจะมีวัฏจักร จึงไม่ค่อยเหมาะกับการลงทุนด้วยกลยุทธ์ ดี ซี เอ เหมาะกับการเล่นรอบมากกว่า จากกราฟจะเห็นว่ามีแนวต้านถัดไปที่ ยี่สิบแปด และ สามสิบห้า บาทตามลำดับ อย่างไรก็ตาม IVL ยังมีอีก story ที่น่าสนใจก็คือ แผนการ ไอ พี โอ ของ สอง กลุ่มธุรกิจ ซึ่งมีความคืบหน้าตามลำดับ หากดำเนินการได้ตามแผน คาดว่าจะระดมทุนรวมกันได้ราว หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดย IVL ได้เริ่มต้นคัดเลือก เอ เอฟ เอ และอยู่ระหว่างการจัดโครงสร้างองค์กรแล้ว ด้านความเห็นนักวิเคราะห์จาก ไอ เอ Consensus แม้ส่วนใหญ่จะแนะซื้อหุ้น IVL แต่ราคาหุ้นที่ขยับขึ้นมาก็ได้เต็มมูลค่าพื้นฐานไปแล้ว แม้ราคาหุ้นจะส่งสัญญาณ turnaround แต่ปัจจัยพื้นฐานดูเหมือนว่าจะยังไม่แข็งแกร่งพอที่จะผลักดันให้รอบนี้เป็นขาขึ้นรอบใหญ่ได้ ฉะนั้นอาจจะต้องพิจารณาเก็งกำไรสั้นตามแนวต้าน น่าจะเป็นอีกกลยุทธ์ที่น่าสนใจ